สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์จัดอบรมเยาวชนและครอบครัวป้องกันอาชญากรรมเชิงรุกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อให้ความรู้กับเด็กและเยาวชนรวมไปถึงครอบครัวเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมทางอาญาและงานควบคุมความประพฤติและขอความร่วมมือประชาชนช่วยแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสี่ เรียกประชุมรองผู้อำนวยการสถานศึกษาและครูผู้รับผิดชอบการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินโครงการโรงเรียนสีขาวตามนโยบายรัฐบาลที่ได้กำหนดเป็นวาระแห่งชาติ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์จัดอบรมเยาวชนและกลุ่มเสี่ยงที่มีพฤติกรรมอาจเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามระเบียบวาระจังหวัดกาฬสินธุ์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จังหวัดกาฬสินธุ์ฝึกอบรมวิทยากรพลังแผ่นดินครูขอตามยุทธศาสตร์เอาชนะยาเสพติดของรัฐบาลเพื่อให้ผู้ใช้ยาและสารเสพติดได้รับการบำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายอย่างถูกต้องสามารถควบคุมพฤติกรรมการลดละเลิกยาเสพติดให้ได้ โรงเรียนเพิ่มพูนวิทยาคมจังหวัดกาฬสินธุ์จัดโครงการเข้าค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรมต้านยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติเพื่อให้ครูเด็กและเยาวชนได้มีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมทางศาสนามีจิตสำนึกความเป็นไทยไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจกับผู้ใหญ่บ้านตาสับปะรดบ้านมหาชัย ตำบลมหาชัย อำเภอสมเด็จ ที่ดำเนินการคัดกรองครัวเรือนสีขาวได้แล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมมีการตั้งเวรยามเฝ้าระวังป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดยาเสพติดเข้ามาภายในหมู่บ้าน ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นำผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยตรวจเยี่ยมค่ายหนึ่งอำเภอหนึ่งค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของอำเภอสหัสขันธ์พร้อมขอให้ทบทวนชีวิตที่เสพยาเสพติดขาดอิสรภาพ อำเภอฆ้องชัยเข้มนำชุดปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมสุ่มตรวจพื้นที่เสี่ยงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเพื่อช่วยหนุนการทำงานของตาสับปะรดในหมู่บ้านอีกชั้นหนึ่ง